พระจันทร์เต็มดวง ครอบครัวนั้นก็มีแต่ความถาวรขอพรกันได้ค่ะ และเรียนเชิญนะคะ ท่านคุณเสกสรร ไทยรุ่งโรจน์นะคะนายกกิตติมศักดิ์ นาสิริสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยนะคะเป็นผู้อัญเชิญปุงเถากงมาค่ะ องค์ปุงเถามานะคะ
ไม่เป็นไร
ช่วยกันรับองค์เจ้าลงมาได้นะคะ เชิญกระถางคู่ องค์เจ้าพ่อกวนอูค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้นะคะสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านมาแล้วนะคะ คารวะท่านประธานนะคะ ท่าน ช่วงนี้นะคะเผื่อว่าท่านใดอยากแบบว่าสิริมงคลแน่นอนแต่ในช่วงนี้เราถ่ายภาพหมู่ร่วมกันก่อนนะคะ จะมีท่านใดอยากจะเข้าร่วมเฟรมไหมคะ
ให้ชาวตลาดสุโขทัยได้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข
ขอบคุณครับ